เอาละค่ะอาจารย์ทีนี้มาถึงสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ละสมมุติว่าเราไปปุ๊บแล้วมีคนมาทักเราอย่างไปตำหนักของเกจิอาจารย์อะไรหลายๆอย่างนะที่เขาเป็นร่างทรงเป็นอะไรแล้วก็บอกว่าคุณมีองค์เป็นองค์นั้นองค์นู้นองค์นี้องค์ไหนก็ตามแต่เราจะรู้ได้ไงว่าเรามีจริงหรือเปล่า
คือหนึ่งเราต้องดูว่าคนคนนี้
ค่ะ
มีอะไรดีมีหูทิพตาทิพมีฌานสมาบัติชั้นสูงมองเห็นว่าใครมีองค์ด้วยเหรอ
ค่ะ อืม
ข้อหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
สอง ก็คือตัวเราเนี่ย จะต้องสัมพันธ์กับองค์นั้น
อืม
เราต้องรู้ก่อนคนแรก
อืม
เพราะนั้นก็คือเมื่อฟังใครทักต้อง <laughs> เรียกฟังหูไว้หู
ค่ะ
เพราะ การที่จะอาศัย เราเนี่ยก็จะต้องมีความคุ้นเคยต้องมีความผูกพัน
อืม อืม
คือจะต้องบอกกล่าวกันล่วงหน้า
ค่ะ
นะฮะอย่างน้อยก็มาเข้าฝันแหละ
เออ
ฉันจะมาอยู่กับเธอนะ
ค่ะ
ให้เธอเปิดร่างรับนะ
อ๋อ
เห็นไหม แล้วก็คือจะเป็นองค์หรือไม่องค์หรือจะเป็นเทพเนี่ยแต่ว่า
อืม อืม
ในเรื่องของความเป็นจริงเนี่ยเมื่อคนเราจะเกิดเนี่ย พอจะเกิดมาปุ๊บ
ค่ะ
มันจะมีญาติที่เป็นเทวดา
อืม
ตามมารักษา
อ่า
เช่นเวลาตกจากที่สูงเด็กๆอ่ะไม่เป็นอะไร
ที่ว่าเป็นแม่ซื้อเออค่ะ
ก็เรียกแม่ซื้อแต่ตอนหลังคือต้องพอเขาโตแล้วจะต้องให้เขาไปนะเพราะนั้นก็จะมายุ่ง
อืม อืมอืมอืม
วนเวียนหลังจากนั้นก็จะมีเทพองค์อื่น
ค่ะ
ที่จะมาคอยดูแล
ค่ะ
อย่างเนี้ยถ้าเราอ่านพุทธประวัติเราก็จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าก็มี
อืมค่ะ
ตามมาเป็นสิบเป็นร้อยเลย
เออ
ไปที่ไหนตามไปตลอด
เออค่ะ
จนกระทั่งที่ท่านจะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณในวันนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็มีเทวดาในคอยอารักขาท่านอยู่แต่พอพญามารมาเนี่ยไปกันกระจายเลย
อืม อ
ไม่มีใครอยู่ช่วยพระเจ้าอยู่องค์เดียวจนกระทั่งพระเจ้าต้องขอให้พระแม่ธรณีเนี่ยเป็นพยาน
ื ม ค่ะ
ในบัลลังก์นั้นว่าท่านสร้างบารมีมาเท่าไหร่กรวดน้ำเท่าไหร่จนพญามารพ่ายไป
อืม อืม อื
เพราะนั้นคือทุกคนเนี่ย
ม
มีเทพรักษา
ค่ะ
นะมีเทพรักษาแต่ว่าไม่ใช่เทพเสมอไปเพราะแต่ละคนจิตไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
เหมือนอย่างที่อาจารย์พูดแต่ต้นว่ามีคนบางคนเนี่ยคือทัศนคติลบ
ค่ะ
ชอบติพระ
อืม
ติ อาจารย์
อืม
คือไม่ถูกนิดหน่อยก็จนกระทั่งหนักๆเข้าห้ามปากตัวเองไม่ได้
อ่ะ
เมื่อห้ามปากตัวเองไม่ได้ก็หลุดปากมาด่า
อืม
พ่อด่าแม่ด่าอะไรจนกระทั่งตัวเองก็รู้นะว่าไม่ได้อยากด่าแต่ปากมัน
อ่า อ่า
ขยับไปจนกระทั่งนี่อันนี้ก็คือเป็นเรื่องจริง
อืม ค่ะ
พาไปหาหลวงพ่อเสือที่อยู่ในร่างทรงท่านก็เลยบอกว่า
อื ม
คนเนี้ยคือพูดจา คือมีความคิดในทางทัศนคติลบพอดีเปรตเนี่ยมันคือมีนิสัยอย่างนี้
อืม
พอเห็นก็เลยเข้ามาแฝง
อ๋อ อ๋อ
อย่างนี้จะบอกว่าเทพมาไม่ได้แล้ว
อื
เพราะฉะนั้นคนที่จะมีเทพก็คือคนที่ค่อนข้างมีศีล
ม อืม
เพราะว่าเทพจะได้บุญจาก คนรักษาศีล
อื
คนทำบุญ
มอืม
เวลาอนุโมทนาเวลาเราแผ่เมตตาท่านได้
อืม